โอเคในครั้งนี้อาจารย์ก็ จะ พูดถึงเรื่อง คราวที่แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องการ ต่อเส้นวาสนาบนอิฐเจดีย์อันนี้เนื่องจากว่า อาจารย์ได้ เล่าเรียนวิชาทางเนี้ยมา ก็ จากหลายเกจิด้วยกันแล้วก็มี วิชาบางอย่างก็ก็พิสดารใช่ไหมฮะพิสดารอันนี้ว่าก็มันมีวิชาหนึ่งก็ ที่ลงลงในฝ่ามือนะลงในฝ่ามือก็คือหมายว่า ลงใน ใช้ดินสอดำหรือไม่งั้นก็เขียนเป็นตัวนะลงลงในแผ่นทองคำเปลวแล้วก็ทาน้ำมันทาน้ำมันที่ฝ่ามือแล้วปิดทองคำเปลวแล้วภาวนาลูบให้ทองเนี่ยหายเข้าไป ก็มีเอ่อเกี่ยวกับว่า ลงเพื่อ ที่ลง ลงณทางเมตตาณหลงไหลมั่งแล้วก็ ณที่เกี่ยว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 กับโชคโชคลาภฮะเกี่ยวกับโชคลาภว่า จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมฮะก็ปรากฏว่าอาจารย์ก็ได้ ประสิทธิ์ประสาทลง ลงลงให้ ลูกศิษย์ไปก็จำนวนมากก็ทุกคนมาก็บอกว่าเที่ยวที่แล้วลงไปก็ปรากฏว่า เขามือขึ้นทำอะไรมันก็ดีไปหมดใช่ไหมวันนี้จะมาขอลงซ้ำได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าได้ เพราะว่าไอ้การลงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเออของมันดีอยู่แล้วลงซ้ำมันก็ยิ่งเพิ่มกำลังใจ ให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะประกอบ อาชีพทำมาหากินด้วยความสุจริตเนี่ยให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรืองก็เรียกว่าลงลงสุวรรณหัตถาอะไรอย่างเงี้ยว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะไอ้การลงเนี่ยมันก็มี เอ่อมีก็เรียกณทองกับณเงินนะแล้วก็แล้วก็ณณเทาะเหลียวหลังอะไรพวกเนี้ยอ่าคือคือหมายว่าโบราณเนี่ยเขาถือว่า เอ่อเทาะเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย หาบเงินหาบทองใช่ไหมเป็นเป็นเป็นคานหาบไอ้ข้างหน้าก็เป็น ทองข้างหลังก็เป็นเงินหาบเงินหาบทองอันนี้ไปเทาะเหลียวหลังก็มันธรรมดาฮะหามหาบไปก็ต้องเหลียวหลังมาดูมั่งว่า ทองเงินเนี่ยมันตกหล่นหายบ้างไหมอะไรก็เหมือนกับว่าซ่อนคติเคล็ดว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ควรจะมีความระมัดระวังคอยตรวจตานะไม่ใช่ว่าหาได้อย่างเดียวก็ต้องเดี๋ยวมามองว่ามันมันเสียหายไหมมันตกหล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะคือโบราณเขาก็ซ่อนซ่อนเคล็ดไว้ฮะ ก็ลง ลงสุวรรณหัตถาก็ เป็นโชคเป็นลาภนะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับอะไรก็ได้เงินได้ทองหมดฮะอ่านี่ก็เกี่ยวเรื่องโชคลาภครับผม
วิชานี้อาจารย์เรียนมากับอาจารย์ท่านไหนครับ
วิชานี้ก็เรียนสืบต่อกันมาฮะก็ ทางสาย หลวงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอะไรหลวงพ่อมาทางหลวงพ่อพิมพาวัดหนองตังงูอะไรพวกเนี้ยฮะก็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 เรียนสืบต่อกันมาหลาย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 ทอดฮะ ก็ปรากฏว่าผมก็ เอ่อ ก็ก็ได้ไปเรียนมาครับก็ก็มาทดลอง แต่ทำดูก็ปรากฏว่าทุกคนได้รับการลงไปก็บอกว่าของอาจารย์นี่ลงไปแล้ว สุดยอดเลยครับ
ที่บนแผ่นอิฐเนี่ยเห็นมีอักขระที่ลงอยู่เนี่ยมันเป็นยันอะไรครับอาจารย์ครับ
เอ่อที่เห็นเนี่ยเขาบอกเป็นหนังสือไอ้ตัวทำอะไรเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าต้อง สองพัน กว่าปีนะ <laughs> เพราะว่าบังเอิญลูกศิษย์องค์หนึ่งเขาศึกษาทางนี้ท่านท่านเป็นพระจีนนะท่านก็ รู้รู้มนต์อันนี้เป็นเกี่ยวกับเนื้อมนต์อุณหิตนะ เรื่องมนต์อุณหิตเนี่ยแต่ว่าของของทางมหายานเขาอันนี้ก็ผมเอาไปให้เขา หลายแผ่นบอกช่วยลงให้ได้ไหมลงเขาก็ไปขัดไปล้างอะไรแล้วก็ใช้ใช้ปากกาเคมีลงมาอะไรเงี้ยอันนี้ที่เห็นมันลบเลือนไปบ้างเพราะว่าคือหนึ่งมันใช้งานนะที่เขามาทำอย่างทีก็น้ำมันน้ำมันจานที่ทาเนี่ยหกไปมั่งหกลงไปมันก็ทำให้ อ่ามันก็ดูดดูดน้ำมันมั่งอะไรบางทีบางทีก็ที่เราเช็ดให้แห้งตัวหนังสือก็อาจจะเบลอเบลอไปมั่งนะครับ